สวัสดีค่ะที่เพจ NP นะคะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฝากซื้อยาชุดร้อนในอันนี้ไม่ได้
นี่แพรกำลังให้เดี๋ยวซื้อ
ฝากไปพิมพ์เบอร์
ฝากซื้อยาหน่อย เดี๋ยวแพรพิมพ์ไป จ้า พิมพ์ให้หน่อยค่ะ
ส่งมาในไลน์เลยเขาทำ
ไม่ใช่ไลน์มันอยู่เครื่องนั้นค่ะ เอาเร็วๆ
โอ้ย
อะไร นี่อะไรเป็นไรเนี่ยบ่น
เจ็บมาเลย ไม่มีโรคเลย
ไม่ใช่ยาน่ะมันมีอยู่แล้วทำไมไม่ทา
มันเหมือนมันทาไม่ได้นะข้างบนข้างบนพี่ มันทาข้างบนไม่ได้มันต้องเป็นยาชุดเลยฝักก็เลยก็
มันทาข้างบนไม่ได้หมายถึงว่า
ทาได้
มันทาไม่
ทาได้แต่
มันไม่เห็นใช่ไหม
มันต้องกินยาไปด้วยก็เลยฝากซื้อยาชุด
มีบ่นค่ะทุกคน
มันเจ็บมาเลย เขาคิดว่าเป็นห่วงแล้วเนาะ
เป็นห่วงอยู่ แต่หมายถึงว่า ก็คิดว่าเดี๋ยวออกไปเราค่อยไปซื้อ
รีบๆร้อนๆดี
มันก็รีบๆร้อนๆไงกลัวแบบไม่ทันอย่างเงี้ย I'm sorry อย่าจมค่ะพี่
หลับเลย
ใครไปบ่นในกลุ่มเนาะ พี่บอยเป็นไร โหพี่บอยจะไปล่องเรือวันนี้แต่งตัวสั้นหล่อเลยนะ
อนุมัติชุดพระราชทาน
ชุดใครชุดสั้นเหรอ
พระราชทาน
เสื้อสั้นเหรอ
ใช่อะ
อันนี้คือโลให้เลยใช่ไหม
หลายร้านอะตอนนั้น
แหม
หาตั้งหลายร้านกว่าจะได้
อ๋อหาตั้งหลายร้าน
ทุกวันนี้บ่นนะเอกแป๊บผมว่า ผมออกจากบ้านไม่ได้ครับวันนี้พ่อรถไปบ้าน ไม่มีรถออกเลยวันนี้ ตั้งแต่เช้าเลย แต่ขยันไปซื้อหน่อยร้อนเลย
ที่ลิ้นหายแล้วเป็นบนเพดานอีกทุกคน
บ้านไม่ได้
เพราะอะไร พูดไม่หยุดไงพี่บอย พี่บอยรู้จักนิสัยเขาอยู่ใช่ไหมเวลาเขาพูดแล้วเขาจะพูดไม่หยุดไง แล้วทีเนี้ยมันก็ต้องอักเสบอ่ะคือเวลาที่มันพูดใช่ไหม ลิ้นกับเพดานมันเสียดสีกันอ่ะ
เก็บไม่ได้
กดไลค์กดแชร์ค่ะทุกคนในใครจะไปล่องเรือด้วยกัน vlog ของเราเป็น vlog ของวันที่20นะคะแต่ถ้าใครเข้าก่อนก็ถือว่าได้ไปชมบรรยากาศล่องเรือ ของเราด้วยเพราะฉะนั้นรีบเข้ากลุ่มเลย เปิดไฟดีไหม เอาตรงนี้ไม่เปิดไฟตรงนี้ เป็นแบบ
เราจริง
ใช่ไม่ใช่รถฉันหรอก
เอ้าลงแล้วเหรอ
ฮะ
ยังไงก็ไม่GPS ไม่ลง
พี่บอยตรงยาวเลยพี่
ขึ้นขึ้น ขึ้น
มันก็ให้ขึ้น
ใช่
มันก็นึกในใจมันจะลงมาทำไมเพื่ออะไร
ไม่มันเป็นอย่างนั้นแหละเราต้องอย่างเดียวเลย GPS มันจะกวนนิดนึง
ให้ขึ้น
เราต้องเก่งกว่ามัน สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มันจะลมไหมบนเรือมันต้องลมไหม
ลงแน่นอนครับ ทุกคนเจอในกลุ่มนะครับทุกคนครับ
เจอกันในกลุ่มนะ ฝากกดแชร์ด้วยนะด้วยเป็นเพจใหม่แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจ SP ด้วยนะคะทุกคน ไปล่องเรือหน่อยแม่ ไอคอนค่ะไอคอนสยาม
อันนี้ไลน์นั่นไหน
SP
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ใช่ไหม SP ค่ะเพจ SP ค่ะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ อ้าวน้องฉันออกรถอีกแล้ว โอ้วันนี้พี่บอยได้มาไลน์ออนไลน์ด้วยร้องคาราโอเกะเหรอ นี่ก็เปิดฟังอยู่นะ พี่บอยก็เสียงดีนะ
ใช่เสียงดีครับพี่บอย ยังรู้จักการร้อง แบบร้องเป็นตัวเองอะ
ใช่ เออยังรู้จักการร้อง
หมายถึงว่าเป็นลิเก ลิเกที่มีการร้องได้แต่พี่บอยนี่เพิ่งครั้งแรกที่ฟัง ชัดๆ
จริงเหรอ
แต่พี่ก็เป็นเสียงพี่นะพี่บอยแต่บางคนแบบลิเกเหมือนเมื่อก่อนซันใครนะ
เราต้องเสียตังค์ไหม
ไม่พี่บอยช่อง
ไม่เสีย
ช่องอัตโนมัติเลย
อัตโนมัติ เหมือนน้องๆที่มาฝึกลิเกเขาจะทำคำใหญ่
ช่อง
น้องๆอะ น้องที่แบบ น้องอะไรนะชื่ออะไรที่มาเล่นอะ คณะเราอะ
คำใหญ่ยังไงอะ
ตัวเล็ก
คำว่าคำใหญ่คืออะไรอะ
ๆเหมือนปั้นคำ
อ่ะ
เอา
ก้อย
ไปนิดนึง
ไม่ มันอยู่แถวมันอยู่ไหนอะ แกเอาไว้ไหนอะบัตรอะ หรือมันต้อง เอาไปตีดข้างบนปะ
พอตรงนั้นเลย พอตรงนั้นเลย
มันไม่สแกนเหรอ
ไม่อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงข้าง
มันบริสุทธิ์ โอ้โหแก่ก็ไม่ถึงเลยสิ
เขาลงไว้ เริ่ม
ก้อยเอาไปเลยก้อยถือไปเลยอ่ะ ถอยก่อนนิดนึง พอแล้วมั้ง จะเป็นอย่างเนาะอันสแกนนี่ก็ได้ นู้ก็เออเลยบางทีก็บอกไม่พบบัตรใช่ไหมของซันมันเอ้ยไม่ใช่สิ
บัตรอันนี้บัตรถูกระงับ
อายัด
อายัด
เอองงแล้วถามเขายัง
ไม่
มันต้องเอาเครื่องไปดูที่เขาเรียกว่าอะไร
อ่ะแชร์แล้วครับ
พระเอกแชร์แล้วนะ CEO ทุกคน รอนะรอ F ลิฟนะคะตอนแรกว่าจะไลฟ์ ขายลิฟวันนี้แหละ แต่ พอท่านแล้วมีดาถามยังดีได้จะขายเมื่อไหร่ลิฟนะ เอาเลยสิปล่อยค่อย ไปถ่ายรูปเพิ่งมาเมื่อวานนะคะเราก็เลยยังไม่ได้รูป ที่จะมาเปิดตัวหรือโปรโมทแบบ เป็นทางการ สบายก็มาเธอ ที่กทม
รอในกลุ่มนะครับทุกคนครับ ผมร้องเพลงวันนี้ก็เจ็บร้อนในแล้วเนี่ยร้อง พระเอกน่าจะเอาแป้งมาซับหน้าเดี๋ยวไม่อันนี้ไม่ซับ
ไม่ใช่เขาหาไอ้นี่ หาไอ้ ยาอม
เงินกระเป๋าหาย กระเป๋าให้ดี
อืม
ปล่อยปวดงานปวด ใช้ชีวิตได้เยอะๆมีอะไรให้ปวดเยอะ
ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ เราติดตามพวกเราไป เรื่อยๆนะคะ ขอให้อายุยืนยาว จะได้ติดตามเราไปแบบนานๆนะคะคุณป้า หมั่นเข้าวัดทำบุญบ้างนะ จิตใจจะได้ ดี จะได้มองโลกในแง่ดีบ้างเนาะคุณป้า
เพลงนี้มันติดลิขสิทธิ์ใช่ปะ
ใช่ไม่เป็นไร แค่มันไม่ได้ตังค์
ไม่เคยได้ตังค์เลย
ได้แต่ซันยังไม่ตั้งค่า
พี่อาจจะรับตังค์ไม่ได้ อ๋อดู
ทำไมจะไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้
ไม่ได้มันทำไม่ได้
ก้อย
อะไรคะ
ก็อย่าลืมนะย้ำขอย้ำอีกทีนึง ให้เข้าไปเช็คไอ้ในคอมพิวเตอร์ให้ซันหน่อย เพจอ่ะ
อืมอันนี้ปะ
มันไม่ไปทางนี้หรอก้อย
เช็คเรื่อง
ใช่ เช็คเรื่องอะไร
เช็คอะไรอ่ะ
บัญชีรับตังค์อ่ะ ไหนปะ59 เอง
เพจเหรอคะ
นี่ก็ได้ เพจ เฟซด้วย
ใส่บัญชีหรือยัง
ไหนปะอันนี้9 เหรียญ
ไม่รู้ดูไม่เป็นเลย
นี่ไงอันนี้11อ่ะ
มันแดงมันติดอยู่แล้ว
ลำพังเนี่ยแทบจะไม่ค่อยลงช่วงนี้มีลง ทุกคนครับผมไม่ค่อยลงนะนางเอกบ่นนะลง แต่ลงบ่อยอยู่นะ
ฉันรู้ไหมว่าทำได้จอ300 เหรียญแต่ยังไม่เคยได้รับตังค์ใช่ปะ
ไม่เคยได้เลยมี YouTube อย่างเดียวกัน YouTube ได้เยอะ
โอ้โห
คืออะไรอะ
ได้เนี่ย517 เหรียญ
รถเข้าไปทางนู้นไม่ต้อง
ก็นี่ไง นี่ เนี่ย แล้วบัญชีนี้อยู่ไหน เลขไอ้
0956342462
นะอยู่ไหน
09เลิกใช้เบอร์นี้แล้วครับ
อ้าว
เลิกใช้แล้ว
แล้วมันก็ส่งรหัสไปนั่นน่ะ
เลิกใช้แล้ว
ลองใช้วิธีอื่น
เปลี่ยนเบอร์ง่าย
แล้วเลขบัญชีคือตัวนี้ป่ะ เดี๋ยวนะ ที่มันลงท้ายด้วยเนี่ย 0094เนี่ย มีไหม
มี
บัญชีไหนกสิกรเบอร์อะไร
กสิกรครับ
ขอดูหน่อย
ดูบัญชีหรือว่าดูเลข
ดูบัญชี ดูแอป อุ้ย คนดู5,000 กว่าแล้ว พระเอกแชร์แล้วคนดูเยอะมากอะ
ไม่เกี่ยวหรอก เขายังไม่รู้เรื่องพระเอกโง่
อะไรนะ อะไรนะ
เขาอยากรู้พระเอกโง่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเขาเฟซเอง
พระเอกโง่อะไร
โง่ให้เรื่องนี้แหละเรื่องโซเชียล เรื่องอื่นไม่โง่เรื่องฉลาด
อะไรนะ
แต่ทำเป็นไม่รู้ ลงท้ายได้นะ94หรอ นี่ไงใช่133
อันนั้นขอดูบัญชี ขอดูแอป
ไม่ได้เอาเงินใช้
ฮะ
ไม่ได้แบบ ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้โอนเงินเข้าบัญชีนี้ไม่มีนะ
โอ้ยเนาะ พี่พอเอ้ย ก็นี่ไง009อะไรนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับอันแรกครับผม เหลืออันนี้
เอาซันตัวไหนอ่ะ0094เนี่ย มันก็ตรงนี้ไหม
ใช่ใช่
แน่ เดี๋ยวขอดู
ไม่มี
นี่ไง คุณก็ได้เงินเนี่ย คุณไม่เคยเช็คอ่ะ ธุรกรรมต่างประเทศเนี่ยเห็นปะ
ใน YouTube ครับ ไหนเท่าไหร่เท่าไหร่ไหนขอดูหน่อยขอดูยอดหน่อย ขอดูยอดหน่อยไม่อยากรู้ ชีวิตไม่เคยใช้เงินออนไลน์เลย
ไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะเธอไม่เคยเช็คไงนี่ไง1 3 5 2 9 1
YouTube
นี่25 กุมภา เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาขอดูนิดนึงนะ ชำระแล้วเนี่ยเห็นปะ นะ22 กุมภาอ่ะตะคูณนะ412เดี๋ยวเราจะคูณให้ดูนะ สมมติอ่ะ30ไม่รู้ว่าค่าเงินมันเท่าไหร่ตอนเนี้ย ก็ประมาณเนี้ย แล้วเมื่อกี้อ่ะที่เราดูใช่ไหม อ่ะเป๊ะไหม
ไม่ไปนี่
เป๊ะไหม
ใช่ไหมซ้าย
ใช่ค่ะ
ชอบพี่
ใช่ซ้ายก็
ขวา
นี่ ของเพจค่ะ
ทางไหนครับ
ไม่ใช่ YouTube
อันนี้ทางไหนเอาทางนู้น
เอ้ยใช่ไหม
เออ
เออตรงนี้
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
อ่ะเนี่ยโอเคแล้วทีนี้รอบถัดไป
อ่า
เออ
ใช่ขึ้น อัตโนมัติ
ไอ้ตอนนั้นอยู่นู้นอะ